ธรรมะ นะคุณโยม
การให้ น้ำผึ้งที่วางอยู่บนปลายมีดนี้แก่เด็ก เด็กย่อมไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ เมื่อรับไปแล้วก็จะดูดดื่มกิน ก็ทำให้มีดนั้น ได้ ทำร้าย เด็ก นะทำร้ายลิ้น ทำร้ายปาก ของเด็กให้เกิดบาดแผลได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมอบสิ่งใด ที่ เป็นสิ่ง ที่ดี กับผู้อื่น เราก็ควรจะมอบ สิ่งนั้น ด้วยความปลอดภัย นะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ที่เราประสงค์จะนำสิ่งนั้นให้
ธรรมะ นะคุณโยม